อย่าลืมเครื่องคิดเลข ถ้าคุณทำเกินไม่เป็นไรนะครับ ผมจะคิดคะแนน 5 ข้อที่มากที่สุด และมาเฉลี่ย แต่ไม่แนะนำให้ทำทุกข้อ เพราะคุณจะเสียเวลาไปเยอะ เอาเวลาโฟกัสให้กับข้อที่ทำได้จะดีกว่า เพราะว่าให้เวลาข้อละ 20 กว่านาทีนะบางคนคิดช้าจะทำไม่ทันนะครับ สมการที่สำคัญจะให้มาแต่ข้อสอบที่เหลือต้องจำเองนะครับ เพราะว่าข้อสอบเป็นแบบปิดตำรา โดยหัวข้อจะออกสอบ 8 ข้อจะมีดังนี้ เวกเตอร์จะออก 1 ข้อการันตี queuing จะออก 1 ข้อการันตี อีก 1 ข้อก่อน term break อาจจะถามเรื่อง matrix เรื่อง linear equation หรือให้หา eigenvalue หรือ eigenvector อันใดอันหนึ่งนะครับ หลังจาก term break Taylor นี้จะการันตีจะออก 1 ข้อรวมถึงการประมาณค่าของฟังก์ชัน และการคำนวณค่า error การหาคำตอบของสมการหรือ root of function ก็จะ 1 ข้อนะครับ จะถามอันใดอันหนึ่งของ bisection หรือ false position หรือวิธีการของนิวตันอันใดอันหนึ่ง ถามอันเดียวนะครับ อันใดอันหนึ่งเท่านั้น และคุณต้องทำตามวิธีที่กำหนดเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้วิธีอื่น การแก้สมการ linear equation โดยใช้คอมพิวเตอร์ 1 ข้อ จะถามอันใดอันหนึ่งของ Gauss elimination หรือ Gauss Jordan หรือ Gauss Seidel รวมถึงการคำนวณ Matrix Inverse โดยใช้ Gauss Jordan ด้วยนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ จะถามแค่อันใดอันหนึ่งเท่านั้น และคุณต้องใช้วิธีที่กำหนดนะห้ามใช้วิธีอื่น ถัดมาคือการหา derivative และ integration จะออก 1 ข้อ derivative จะให้คำนวณแค่ first derivative เท่านั้นนะครับ โดยวิธีการของ backward หรือ forward หรือ center difference สำหรับ integration จะเน้นแค่ 2 วิธีอันใดอันหนึ่ง คือใช้ trapezoidal rule หรือ Simpson one third rule นะครับ แต่ต้องทำตามวิธีที่กำหนดนะครับ ห้ามใช้วิธีอื่น ถ้าให้ใช้ trapezoidal rule ก็ต้องใช้ trapezoidal rule ถ้าให้ใช้ Simpson one third rule ก็ต้องใช้ Simpson one third rule นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายข้อ 8 ไม่มีทางเลือก ให้ใช้วิธีนี้เท่านั้น ตามตัวอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ ปกติผมจะให้คำนวณ 2 จุดเหมือนกันในตัวอย่างนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันอาจจะเป็นฟังก์ชันอื่น ครับ โอเค อันนี้เป็นสมการที่จะให้มาในข้อสอบนะครับ จะมี 2 หน้า นะครับ หน้าแรกก็คือ นะครับ ปกติก็จะเป็น เรื่องที่ก่อน term break จนถึง queuing MM1 นะครับ และก็อันนี้คือสมการหน้าที่ 2 ที่จะให้นะครับ บางอันไม่ได้สอนก็ไม่ต้องไปดูนะครับ รวมถึงสูตรในการหา derivative ด้วยนะครับ ผมก็ให้มาสูตรที่สำคัญนะครับ ที่ต้องใช้ นะ Taylor Series นะครับที่ต้องใช้ นะครับ Classical Fourth Order Runge-Kutta ที่พูดเมื่อกี้นี้ นะครับก็คืออันนี้ นะครับ โอเคครับ ใครมีคำถามไหม ในเรื่องการสอบ การสอบ Final ก็จะเก็บ สำหรับผู้ที่สอบย่อย มา สอบย่อยนะครับ ก็จะเก็บ 40% ถ้าผู้ที่แจ้งว่าจะไม่สอบย่อย ก็จะเฉลี่ยเป็น 50% นะครับ ใน 8 ข้อทำ 5 ข้อ ข้อละ 10 คะแนนเท่ากันหมด นะครับ ก็เป็น 50 คะแนนนะครับ แต่เฉลี่ยเป็น 40% หรือ 50% ขึ้นอยู่กับว่า นะครับ คุณแจ้งสอบย่อยมาหรือเปล่า นะครับ คราวนี้มาดูคะแนนสอบนิดนึง และคะแนนเก็บนิดนึงนะครับ คุณจะได้ดูว่า คุณจะต้องทำอีกเท่าไหร่ นะครับ นี่คือคะแนนที่สอบย่อยไปเมื่อวานนี้ สลับเสกนี้นะครับ สีเทาก็คือผู้ที่ แจ้งว่าจะไม่สอบ นะครับ สังเกตว่าข้อ1เนี่ยจริงๆแล้วข้อ1เนี่ยเป็นข้อคะแนนช่วยเพราะข้อ1เนี่ยมีทั้งในการบ้านและมีทั้งใน exercise ผมคิดว่า ทุกคนน่าจะทำข้อ1ได้ไม่เต็มก็เกือบเต็มแต่ผล ก็คือข้อ1ทำไม่ได้มากที่สุด ด้วยเหตุผลที่ว่า นะครับ คุณไม่ได้ทำเอง ข้อสอบไอ้การบ้านก็ลอก exercise ก็ยังลอก ผลสุดท้ายมันก็ขึ้นมันก็ตกกับตัวของคุณเองนะคือคุณก็จะทำไม่ได้ ไม่มีวิธีอื่น ในการเรียนคณิตศาสตร์ ลอกเข้ามาก็ผลก็จะตกกับตัวของตัวเอง สุดท้ายคุณก็ต้องลงใหม่ นะเพราะว่าการท่องสูตร คุณก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี คุณต้องเข้าใจในวิธีทำและถ้าเกิดไม่ทำ การบ้านมันไม่มีวิธีช่วยวิธีอื่น นะครับ โอเค ใครมีคำถามอะไรใน ข้อสอบไหมครับ ข้อสอบมี2ชุดนะครับ มี A กับ B คำถามจะคล้ายๆกัน นะครับ ถ้าไม่มีเราไปดู คะแนนเก็บอื่นๆเนาะ นี่คือคะแนนการบ้านถึงการบ้านที่ส่งศุกร์ที่แล้วนะครับ บางคนก็ได้เต็มแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องส่งเพิ่มนะครับ ถ้าใครยังได้ไม่เต็ม นี่คือเฉลี่ยจากอันนี้นะครับ